สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมญชุ์พิชา บุญผง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/14เลขที่ 32 วันนี้จะมาเฉลย o-net ปี 58 ข้อ 31 และ 39 ค่ะ ข้อ 31 นะคะ ข้อมูล 2 ชุดเป็นดังนี้ ชุดที่ 1 1 3 3 6 8 9 ชุดที่ 2 2 3 4 5 5 5 ช้อยข้อที่ 1 ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของชุดข้อมูลที่ 1 มากกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดที่ 2 อยู่ 0.5 เราจะหาจากสูตร x bar เท่ากับซิกมา xi ส่วน n ชุดที่ 1 เราจะให้เป็น x bar 1 ค่ะ เท่ากับ 1บวก3บวก3บวก6บวก8บวก9ค่ะ ส่วนด้วยข้อมูลทั้งหมดก็คือ 6 ได้เป็น 30 ส่วน 6 เท่ากับ 5 ค่ะ ชุดที่ 2 ก็จะเป็น x bar 2 เท่ากับซิกมา xi ส่วน n เท่ากับ2บวก3บวก4บวก5 3ตัวค่ะ ส่วนด้วยข้อมูลทั้งหมดก็คือ 6 ค่ะ เท่ากับ 24 ส่วน 6 ได้เป็น 4 ดังนั้นข้อ 1 จะผิดนะคะ เพราะว่าในโจทย์บอกว่าห่างกันอยู่ 0.5 แต่พอคิดออกมาแล้วได้ 1 ค่ะ ต่อไปเราจะดูข้ออื่นด้วยนะคะ ข้อมูลทั้งสองชุดมีฐานนิยมเท่ากัน ถูกค่ะ ได้ 4.5 เท่ากันทั้งคู่เลยนะคะ พอคิดออกมาแล้ว ข้อที่ 3 นะคะ ฐานนิยมของข้อมูล 2 ชุดนี้ต่างกันอยู่ 2 ถูกค่ะ เพราะว่าชุดที่ 1 มีอยู่ 3 ส่วนชุดที่ 2 มีอยู่ 5 นะคะ ก็ต่างกันอยู่ 2 ค่ะ ข้อ 4 ค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมของข้อมูลชุดที่ 2 ของทั้ง 2 ชุดเท่ากับ 4.5 เราจะหาจากสูตรซิกมา x i 1บวกซิกมา x i 2ส่วนด้วย n เท่ากับ 30บวก24ส่วน6บวก6 54หาร12จะได้เป็น 4.5 ถูก ข้อ 5 นะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดที่ 1 เท่ากับฐานนิยมของข้อมูลชุดที่ 2 ค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดที่ 1 คือ 5 นะคะ ส่วนฐานนิยมของข้อมูลชุดที่ 2 ก็เป็น 5 แปลว่าข้อนี้ก็ถูกค่ะ ข้อนี้ตอบข้อที่ 1 นะคะ ต่อไปข้อ 39 นะคะ ข้อมูลชุด 1 เรียงจากน้อยไปมากดังนี้ A 11 15 18 25 B 36 41 47 แล้วก็ 53 ค่ะ ถ้าข้อมูลชุดนี้มีมัธยฐานเท่ากับ 28 และค่าเฉลี่ยเท่ากับ 28.5 และพิสมัยของข้อมูลชุดนี้เท่ากับเท่าใด โจทย์กำหนดค่าเฉลี่ยมาให้นะคะ ก็คือ x bar เท่ากับ 28.5 me เท่ากับ 28 โจทย์ถามหาพิสมัย แรงเท่ากับเท่าไหร่ ขั้นตอนที่ 1 เราจะหา position me นะคะ เท่ากับ n บวก 1 ส่วน 2 n ก็คือ 10 ค่ะ จะได้ 5.5 ค่า me จะเป็น x 6บวก x 5ส่วน 2 x 6คือ 25 x 5คือ b ส่วนด้วย 2 me ก็คือ 28 ค่ะ ย้าย 2 ไปคูณกับ 28 แล้วเอา 25 ไปลบค่ะ ก็จะได้เป็น 31 ขั้นตอนที่ 2 นะคะ จากสูตร x bar เท่ากับซิกมา xi ส่วน n x bar ก็คือ 28.5 เท่ากับ a บวก 11 บวก 15 บวก 18 บวก 25 บวก b ก็คือ 31 บวก 36 บวก 41 บวก 47 แล้วก็บวกด้วย 53 ค่ะ ส่วนด้วย 10 เราจะย้าย 10 ขึ้นไปคูณกับ 28.5 ได้เป็น 285 เท่ากับ 277 บวก a นะคะ แล้วก็จะย้าย 277 ไปลบ 285 ค่ะ ก็จะเป็น a เท่ากับ 285 ลบ 277 a ก็จะเท่ากับ 8 นะคะ ขั้นตอนที่ 3 เราก็จะหา rank เท่ากับ x max ลบ x min x max ก็คือ 53 ลบด้วย 8 ก็จะเป็น 45 ดังนั้น rank ก็จะเท่ากับ 45 นะคะ ข้อนี้